มีรายงานว่าช่วงเที่ยงของวันนี้นะคะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังพร้อมกับแกนนำพรรคเพื่อไทยมีนัดรับประทานอาหารกลางวันกับนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่โรงแรมย่านเพลินจิตค่ะโดยสื่อมวลชนก็มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นการสรุปรายชื่อของการปรับคณะครม.หรือไม่โดยมีรายงานรายชื่อคณะรัฐมนตรีล่าสุดนะคะคาดว่า คุณสุทินคลังแสงจะยังคงนั่งในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตามเดิมและไม่เพิ่มตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมตามที่ได้มีการออกข่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนคุณเศรษฐาทวีสิน จะนั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตำแหน่งเดียว และให้คุณพิชัยชุนหวชิระ ตามที่มีการรายงานข่าวไปก่อนหน้านี้นะคะว่าอาจจะต้องมานั่งรัฐมนตรีการคลังสำหรับรัฐมนตรีป้ายแดงที่คาดว่าจะเป็นรัฐมนตรีครั้งแรกนอกจากคุณพิชัยแล้วเนี่ยยังมีนางสาวจิราพรสินธุไพรสส101จากพรรคเพื่อไทยค่ะที่มีการรายงานข่าวออกมาว่าอาจจะต้องไปนั่งดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรหรือไม่ก็กระทรวงพาณิชย์ส่วนนายเผ่าภูมิโรจนสกุลเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็มีรายงานออกมาว่าจะมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะสำหรับโควต้าแลกเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้อยู่ในช่วงของการเจรจานะคะซึ่งคาดว่าน่าจะได้ข้อสรุปทั้งหมดหลังจากหารือในมื้อเที่ยงของวันนี้อันนี้ยังไม่ชัวร์นะเป็นการคาดการณ์แต่ส่วนของพรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินบอกว่ารัฐมนตรีทั้ง8คนของพรรคยังคงนั่งตำแหน่งเดิมค่ะ
อืม อืมครับ อืม อืม